สวัสดีค่ะ พบกับครูไนซ์นะคะ Good Wife วันนี้นะคะครูไนซ์ก็มีเทคนิคดีๆค่ะ เกี่ยวกับการใช้กฏแรงดึงดูด ดึงดูดรักที่ใช่เข้ามานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ จากครูไนซ์นะคะ ที่มีทั้งเรื่องนะคะ การดูไพ่พลังบวกนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูด และจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์นะคะ กดไลค์ กด Subscribe และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูไนซ์ทุกๆสัปดาห์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะครูไนซ์ก็ยังมี lovestory นะคะ จากทั่วโลกที่จะมาอ่าน podcast ให้คุณนะคะ ให้คุณนะคะ มีแรงบันดาลใจและได้ฟังเรื่องรักดีๆ เพื่อดึงดูดเรื่องดีๆ เข้ามาอีกด้วยค่ะ ความรักก็เหมือนผีเสื้อค่ะ ยิ่งถ้าเรานะคะ วิ่งไล่จับผีเสื้อ ผีเสื้อก็ยิ่งบินหนีเรานะคะ ไปไกลเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเป็นดอกไม้นะคะ ที่ทั้งสวยแล้วก็มีกลิ่นหอม ไม่นานนะคะ ผีเสื้อก็จะเข้ามาเกาะเรานะคะ แล้วก็ดูดน้ำหวานจากเราเองค่ะ สิ่งที่คุณไนท์กำลังจะบอกคือนะคะ เทคนิควันนี้ที่จะทำให้คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนรักได้อย่างยอดเยี่ยม หรือแม้กระทั่งเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักที่ดีเข้ามานะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ของคุณในเรื่องของความรักค่ะ หลายๆท่านเคยสงสัยว่าทำไมดึงดูดแต่รักที่ไม่ใช่ ทำไมดึงดูดแต่คนที่ไม่เข้าใจเรา ดึงดูดแต่คนที่ทำร้ายเรานะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์นั้นนะคะ คุณลองย้อนกลับไปดูค่ะว่า mindset ของคุณเกี่ยวกับคนคนนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ข้อแรกที่คุณไนท์อยากให้คุณปรับเลยก็คือ mindset ในเรื่องของความรักค่ะ ให้เรานะคะมี mindset ในเรื่องของความรักนะคะ ในแง่ดี เมื่อเรามองสิ่งไหนเนี่ยเป็นสิ่งดีแล้วนะคะ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะวิ่งกลับเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเรายิ่งบ่นเรายิ่ง complain หรือแม้กระทั่งเรายิ่งมองในสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งไม่ดี มันก็เหมือนการผลักออกไปนะคะ พลังงานนะคะที่ดีที่สุดคือพลังงานแห่งความรัก ถ้าเรารักความรัก เรามองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี ความรักเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข เราสามารถดึงดูดรักที่ดีได้ ความรักก็จะเข้ามาหาเราค่ะ แต่ถ้าเรามองว่าความรักมีแต่ทำให้เจ็บปวด ความรักมีแต่ทำให้เสียใจ เราก็จะยิ่งผลักความรักดีๆออกไปค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ การที่จะทำให้เรามี mindset ที่ดีเรื่องความรักค่ะ ให้คุณนะคะเสพสิ่งที่ดีเกี่ยวกับความรักค่ะ ดูนะคะโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram รูปคู่รัก รูปคู่รักแต่งงานก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งฟัง lovestory หรือฟังเรื่องราวความรักดีๆ ที่มีคนมาแชร์ใน YouTube หรือแม้กระทั่งการ ได้อ่านบทความนะคะ การเสพสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะ ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ ช่องนะคะ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับความรัก แล้วเป็นในด้านของ แง่ดีๆนะคะ เป็นทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับความรักให้คุณเลือกเสพแบบนั้นค่ะ แล้วพลังงานของคุณภายในเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกดีกับความรัก mindset เกี่ยวกับความรักของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะ ให้คุณใส่ไทม์ไลน์ชัดเจนไปเลยค่ะว่าสิ้นปีนี้เนี่ย ฉันพร้อมจะมีคนรักที่ดีแล้ว พอคุณใส่ไทม์ไลน์ให้กับคุณ ให้กับตัวคุณเองนะคะ ให้กับเป้าหมายของคุณเนี่ย คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณเนี่ยจะทำยังไงให้มีนะคะ โดยที่ไม่ได้ไล่ล่าหรือวิ่งตามนะคะ เทคนิคก็คือ พอคุณเซตเวลาว่าสิ้นปีนี้เนี่ย ฉันพร้อมจะมีคนรักที่ดีแล้ว ระหว่าง 6-7 เดือนก่อนจะถึงสิ้นปี ให้คุณนะคะ เสพสิ่งดีๆนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพื่อปรับพลังงานจูนกับจักรวาล จักรวาลเขาจะส่งเป้าหมายให้กับคนที่มีพลังงานที่อยู่ในคลื่นเดียวกันกับเขาค่ะ เหมือนคุณเปิดฟังคลื่นวิทยุค่ะ ถ้าคุณจูนติดช่องนะคะ เพลงก็จะชัดแจ๋วฟังสบายเลย แต่ถ้าคุณจูนไม่ติดช่องของเพลงนั้นนะคะ มันก็จะเป็นเสียงซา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 ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจูนให้ติดกับคลื่นจักรวาล ง่ายนิดเดียวค่ะ มีพลังความรัก มีความสุข ยิ้มเยอะๆ หัวเราะบ่อยๆค่ะ แล้วเสพสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรัก เวลาคุณเห็นคนรักเดินมา คุณเห็นคนรักกินข้าวกัน มีความสุขกัน ให้คุณยินดีนะคะกับเขา แล้วยิ้มบอกกับตัวเองว่า ฉัน จะมีแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่3นะคะ คุณต้องเชื่อว่าคุณนะคะ มีความรักที่ดีได้ เทคนิคในข้อที่3นี้นะคะ ครูไนท์อยากให้คุณปล่อยอดีตให้หมดนะคะ ให้อภัยกับเรื่องในอดีต ไม่ว่าความรักของคุณในอดีตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คือปัจจุบันค่ะ ถ้าเรายังกังวลอยู่กับอดีต ยังนึกถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ พลังงานของเราเนี่ยมันก็จะมีความสงสัย ความกังวล ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ห้ามให้กฎแรงดึงดูดเขาส่งคนดีๆมาให้กับเราค่ะ ดังนั้นสนุกอยู่กับปัจจุบันค่ะ หัวเราะเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ แล้วเสพสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ใช้เทคนิคเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูไนท์ได้ทำคลิปหลายๆคลิปนะคะ ครูไนท์จะแปะไว้ให้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตรงรายละเอียด หรือกระทั่งข้างบนนะคะ ตรง เป็นวิดีโอแนะนำนะคะ เดี๋ยวคุณสามารถเข้าไปตามได้นะคะ ทีหลังได้เลยก็คือการเขียน masterlist ค่ะ การเขียน masterlist คืออะไร การเขียน masterlist คือการเขียน list คู่ชีวิต หรือความรักที่คุณปรารถนาค่ะ คุณอาจจะเขียนลักษณะของเขานะคะ ทั้งหน้าตาสีผมนิสัยนะคะ รวมถึงเขียนลักษณะความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เช่น ฉันกับเขาได้ออกไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข เขาใส่ใจฉัน และห่วงใยฉัน ดูแลฉันอย่างดีทุกๆครั้งที่ได้พบเจอ เขาวางแผนจะแต่งงานกับฉันในปีหน้า สามารถเขียนเป็นประโยคหรือเขียนเป็นเหตุการณ์ก็ได้ค่ะ และอีกเทคนิคนึงที่ใช้ควบคู่กันไปก็คือ การจินตนาภาพนะคะ หรือ visualization นะคะ การจินตนาภาพหรือ visualization แตกต่างกับการจินตนาการตรงที่ว่า การจินตนาภาพจะใส่ความรู้สึกนะคะ เหมือนกับคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ พูดง่ายๆเลยค่ะ เหมือนกับคุณดูหนังที่คุณเองเป็นนักแสดง แต่ภาพที่คุณเห็นจะต้องเป็นภาพที่ออกจากตาของคุณนะคะดังนั้นคุณจะเห็นเหตุการณ์รอบตัวคุณค่ะ ที่เป็นเหตุการณ์ที่คุณมีคนรัก คุณอาจจะเบลอหน้าเขาถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ แล้วจินตนาการว่ามีเขาอยู่ข้างๆคุณค่ะ เทคนิคที่ 5 ค่ะ act as if นะคะ หรือเทคนิคที่เชื่อว่าคุณมีแล้วนะคะ โดยการคุณอาจจะซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซื้อของเป็นคู่เตรียมเอาไว้ คนมีแฟนจะต้องเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีแฟนเขาก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขใช่ไหมคะ พลังงานดีแล้วก็มีความสุข คนกำลัง in love เขาเป็นยังไงนะคะ เวลาใครถามคุณว่ามีแฟนหรือยัง คุณอาจจะตอบกลับว่าเร็วๆนี้ล่ะ กำลังจะมาแล้วล่ะ แทนที่จะตอบไปบอกว่าไม่มีหรอก เดี๋ยวนี้หายาก อายุเยอะแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ครูไนท์จะเพิ่มให้ก็คือ affirmation หรือ self talk นะคะ คือการพูดกับตัวเอง ซึ่งครูไนท์บอกเลยว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องของความรักและทุกๆเรื่องค่ะ ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันอายุเยอะ ไม่คู่ควรกับความรักหรอก ความรักมันหายาก ฉันไม่สวย ฉันจะดึงดูดความรักมาได้อย่างไร ฉันไม่เจอใครเลย นั่นคือคุณได้บอกกับจักรวาล หรือคุณพูดกับจักรวาลไปแล้วค่ะ ว่าความรักมันมาหาคุณได้ยาก แต่ถ้าคุณนะคะพูดในทางกลับกันว่า ฉันเป็นคนดีเยี่ยม ฉันสมควรได้รับนะคะ ความรักที่ดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ฉันดึงดูดความรักมาได้อย่างง่ายๆ ฉันมีเสน่ห์กับคนที่พบเห็นนะคะ ฉันมีเสน่ห์กับคนที่เจอฉัน ฉันมีเสน่ห์กับคนรอบตัว พอคุณพูดแบบนี้นะคะ เหมือนกับคุณเสกอนาคตให้กับตัวเองเลยค่ะ ว่าคุณเนี่ยดึงดูดความรักได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นเปลี่ยนคำพูดของคุณที่พูดกับตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพราะคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองนะคะ ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดที่คนอื่นพูดกับคุณอีกค่ะ เพราะถ้าคุณพูดกับตัวเอง เท่ากับคุณได้สั่งจิตตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะเป็นแบบที่คุณพูดค่ะ และนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในข้อสุดท้ายที่ครูไนซ์อยากจะแนะนำเลยนะคะ รักที่ดีรักที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นในระหว่างที่คุณทำ process ที่ครูไนซ์เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วปล่อยวางผลลัพธ์นะคะ การปล่อยวางผลลัพธ์คือการเชื่อใจจักรวาลนะคะ เชื่อใจนะคะ พลังงานที่จะนำความรักที่ดีกลับมาหาคุณ ระหว่างที่คุณรอเนี่ยให้คุณนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องคาดหวังว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ให้คุณมีพลังงานดีๆนะคะ โดยการยิ้มหัวเราะเสพสิ่งดีๆ ทำทุกๆเรื่องนะคะ ทวนมาทั้งหมดที่ครูไนซ์ได้แนะนำมาข้างต้นนะคะ ทำจนคุณทำเป็นนิสัยแล้วเป็นความสุข นอกจากคุณจะดึงดูดความรักในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พลังงานของคุณจะดีขึ้นแล้วมีเสน่ห์กับคนรอบข้างอย่างแน่นอนค่ะ เทคนิคเหล่านี้นะคะครูไนซ์เนี่ยได้นำไปใช้เองจริงแล้วนะคะแล้วก็ได้ดึงดูดคนที่ใช่มาแล้วนะคะ ครูไนซ์ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ และเข้ามาฟังช่องนี้มีความรักที่ดีแล้วใช้กฏแรงดึงดูดอย่างมีความสุขค่ะ ขอให้คุณเชื่อค่ะ และขอให้คุณปรับพลังงานให้เป็นพลังงานคลื่นเดียวกับจักรวาลเท่านั้นแหละค่ะ ความรักดีๆจะวิ่งมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดนะคะ คลิปดีๆนะคะแล้วก็ความรู้ดีๆในเรื่องจิตวิทยากฏแรงดึงดูดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และในเรื่องของความสำเร็จนะคะ กด Subscribe และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ครูไนซ์นะคะจะลงคลิปทุกๆสัปดาห์ค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ